ใช้ได้ครับ สวยงามมากครับผม พบกับทำดีชาแนลนะครับ วันนี้จะมาครับรีวิวนะครับการใช้งานหลอดไฟนะครับ การต่อใช้งานหลอดไฟ ที่สั่งของจากออนไลน์นะครับ พอดี สั่งหลอดไฟมานะครับ เป็นราคาก็500 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ ว่าหน้าตาหลอดไฟ LED นะครับ สั่งจากจีนนะครับ ผ่าน ออนไลน์นะครับ LED นะครับ30 วัตต์นะครับ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ สวยงามมากครับผม ครับ ก็ความกว้างก็ประมาณ30 เซนนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ติดตั้งหลอด LED นะครับ ชนิดติดเพดานนะครับ ที่มาจากจีนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เราผลักตัวสีน้ำเงินออกนะครับ ออกจากขั้วของหลอดไฟก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดติดกับเพดานของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะผลักแบบนี้เลยครับผลักออก นะครับผลักออกแบบนี้ ครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตดูนะครับ มีขั้วตรงนี้ ครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เขียนไว้นะครับ นิวตันไลน์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะถูกเสียบกับขั้วหลอดนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เอาสายไฟที่เราเดินไว้นะครับ เดินไว้ที่โผล่ออกจากเพดานฝ้านะครับ จะเป็นยิปซัมสมาร์ทบอร์ดก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้กับตรงนี้เฉยๆนะครับปอกสายนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เวลาเราผลักเข้าไปในหลอดเข้าไปหาหลอดเนี่ย ตรงนี้ก็จะถูกเสียบขั้วอัตโนมัตินะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะผลักเข้าไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผลงานที่เราต่อนะครับ มันจะติดหรือไม่นะครับ ครับ พอดีผมต้องขออภัยนะครับ พอดียังไม่ได้ใส่สวิตช์นะครับ ครับผม สรุปติดนะครับผมถือว่าพอใช้นะครับ สมกับราคานะครับ ครับสำหรับแสงนะครับ ก็จะพอดีพอดีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็ พอใช้นะครับ ครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ คลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ